นี่เลยอะทำช่อง หมาช่องแมวเลยอะ เหมือนอะไรอะแมวชื่อลูกชิ้นน่ะ ใช่ไหมช่องนั้นเขาก็ทำเกี่ยวกับแมวโดยเฉพาะเลยมีคนบริจาคเยอะเหมือนกันนะ เลี้ยงจริงๆสัมผัสจริงๆเหมือนคน ใช่ เรารักมันมันก็รักเราอะนะ มันรักเรามากด้วยหมา ก็เราก็ถ่ายนี่อ่ะเราก็ถ่าย หมาของเราแมวของเรานี่แหละลง ทำเป็นคลิปอะ พอเราให้อาหารหมาอะไรแบบนี้เราก็ทำคลิป พอเราให้อาหารแมวหรือว่าอาบน้ำอาบท่าอะไรให้มันเราก็ทำคลิปหญิงพา ป้าต๋อยว่าน่าจะดีนะ มีคนที่เขารักหมารักแมวเยอะๆแต่เขาสงสารเขานั่นเขาก็ น่าจะช่วยน่าจะอะไร ใช่อะเราเลี้ยงมันก็ รักมัน เหมือนลูกเหมือนหลานนั่นแหละ พอเราไม่ไปมันก็นั่งคอยพอไปก็ดีใจ หนูไม่ต้องการให้เขาว่ารักหมาอย่าสร้างความเดือดร้อนให้คนอื่น อ๋อ ไม่อะเราก็ไม่ได้ขอรับบริจาคอะไรนี่ถ้าเขาเต็มใจช่วยมาก็มันก็ไม่เป็นไรนะหญิงพาป้าว่า เพราะเราไม่ได้ไปเที่ยวขอรับบริจาคเขาไง <laughs> หนูทำงานมันรอที่ถนนทุกวันนั่นแหละ มันก็ต้องคอยดูว่าเจ้าของเมื่อไหร่จะมาเนาะเหมือนของป้าต๋อยอะไรป้าต๋อยนึกถึงตอนที่ว่าตอนอยู่บ้านในสวนน่ะ บ้านป้าต๋อยเข้าไปอยู่ในสวนนิดนึงป้าต๋อยก็ขี่รถออกมาข้างนอกเหมือนกันวิ่งตาม ป้าต๋อยก็ไล่ให้กลับบ้าน เชื่อไหมพอป้าต๋อยกลับไปมันนั่งรออยู่หน้าบ้านหน้าสลอนกันเลย 3-4 ตัว แล้วป้าต๋อยก็ทิ้งมันไม่ลง พอนึกถึงตอนนั้นก็ สงสารมันอ่ะ เอาไปไหนก็ต้องไปด้วย มันรู้ภาษานะหมาอยู่กับเราทุกวันเราพูดเราอะไรมันรู้นะ ของป้าต๋อยก็เหมือนกันรู้กับทุกตัวเลยพูดอะไรก็ฟังถูก อันนี้ไม่ได้ไปหาหลายวันแล้ว อยู่ที่วิสัยตอนนี้ ฝากไว้บ้านพี่ บางทีก็อยากให้ผู้ใจบุญช่วยเขาหมาด้อยโอกาสเยอะ นั่นแหละ ก็เหมือนของใครเนาะเดี๋ยวทำช่อง ของคนนั้นเขาอยู่สงขลามั้งว่าต่อยเห็น เขาทำช่องเสร็จแล้วเขาเลี้ยงหมาแมวเนี่ยเป็นหลายเกือบ100 ตัวได้มั้ง เขานั่งล้างไอ้ถ้วยข้าวหมานะโอ้ย เป็นแถว เขาว่าตอนนี้เขาคือไม่มีทุนน่ะ หมดทุนที่จะเลี้ยง เขาก็เลยขอรับบริจาค ช่องชื่อช่องอะไรนะเดี๋ยว จำได้แต่ว่าอยู่สงขลา เขาเลี้ยงหมาเยอะแต่ก็ทำกรงนะทำกรงใหญ่ๆให้มันอยู่กัน ตอนนี้คงจะว่าไม่มีตังค์ซื้ออาหารหรือว่าอะไรก็กินเยอะนะขนาดของป้าต๋อย 3-4 ตัวเนี่ยป้าต๋อยซื้อข้าวที ถังหนึ่งอะ ทั้งคนทั้งหมานะกินไม่ถึงอาทิตย์ หมดแต่บางทีถ้าป้าต๋อยมีตังค์ป้าต๋อยก็ซื้ออาหาร กระสอบหนึ่งกระสอบหนึ่งก็กินได้สัก10 กว่าวันได้มั้ง 3-4 ตัวนะ อาหารหมามันก็แพงเดี๋ยวนี้ก็ ขึ้นเรื่อยเลย เฮ้ย ไม่รู้จะว่ายังไงเนาะเราเลี้ยงเขาแล้วเราก็ต้อง เลี้ยงเขาไปเรื่อยๆหนูไม่มีใครสนับสนุนแอปทำบ้างค่ะวันละกระสอบ20 โล วันละกระสอบ โอ้โหก็หนักนะวันละกระสอบ วันละกระสอบนี่หนักโขอยู่ เพราะว่ากระสอบหนึ่งไงยางถูกสุดแล้วก็ตั้ง330แล้วที่ป้าต๋อยซื้อให้หมาป้าต๋อยอะนะ330ของไอ้อะไรนะ เคไน เคไนถูกสุด ถ้าเป็นอย่างของดีๆก็600-700กระสอบป้าต๋อยไม่มีปัญญาซื้อให้ ป้าต๋อยกับแฟนป้าต๋อยก็ว่างงาน